พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปถวายน้ำสรงพระศพ สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เวลา 17 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร ในการถวายน้ำสรงพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกซึ่งสิ้นพระชนเนื่องจากติดเชื้อในกระแสพระโลหิตเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2556 สิริพระชนมายุ 100 พรรษาทรงผนวด 80 พรรษา ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตนวรชายาโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จเข้าสู่ตำหนักเพชรสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ถวายน้ำสรงพระศพ ทรงทอดผ้าไตรถวายพระศพเจ้าพนักงานสุกรรมพระศพเรียบร้อยแล้วเชิญไปประดิษฐานหลังชั้นแว่นฟ้าทองประกอบพระโกศกุดันใหญ่ภายใต้เศวตฉัตร3ชั้นแวดล้อมด้วยเครื่องประกอบพระเกียรติยศประกอบด้วยเครื่องสูงทองแผ่ลวด6ต้นและเครื่องยศสมณศักดิ์ตามราชประเพณีทุกประการ จากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาส่วนพระองค์ที่หน้าโกศพระศพ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าโกศพระศพทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์20 รูปสดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกหน้าเตียงพระสวดพระอภิธรรมพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสุวัฒนมหาเถระมีพระนามเดิมว่าเจริญนามสกุลคชวัตรทรงมีพระชาติภูมิณจังหวัดกาญจนบุรีประสูติเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2456 พระชนกชื่อนายน้อยคชวัตรพระชนนีชื่อนางกิมน้อยคชวัตร ทรงบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อพระชันษา 14 ปีณ วัดเทวสังฆารามกาญจนบุรีแล้วเข้ามาศึกษาพระปริยัติธรรมณวัดบวรนิเวศวิหารจนพระชันษาครบอุปสมบท และทรงอุปสมบทณวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2476 ในปีพุทธศักราช 2504 ทรงได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร และทรงได้รับพระราชทานสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชในราชทินนามที่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เมื่อวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2532 นับเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ไว้ทุกข์ในพระราชสำนักเป็นเวลา 30 วัน นับแต่วันที่ 25 ตุลาคม ถึงวันที่ 23 พฤศจิกายน 2556 และให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม ประจำทั้งกลางวันกลางคืน พระราชทานฉันเช้า 8 รูป เพล 4 รูป กำหนด 7 วัน โดยจะมีพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสตมวารในวันที่ 30 ตุลาคม 2556 เวลา 17 นาฬิกา และวันที่ 31 ตุลาคม 2556 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที